สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของโตโยต้านครธนพระราม 2 นะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Yaris Cross นะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ เป็นตัว PREMIUM นะคะ เป็นตัว ไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็น 1.5 ไฮบริดของตัวเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ แรงม้าอยู่ที่ 111 แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลลิตรนะคะ ตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Yaris Cross 1.5 ตัวนี้มีอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้า เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 2 จุดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู กันเลยนะคะว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะคะสำหรับตัว Yaris Cross Hybrid นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ด้านข้างให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านข้างกระจกนะคะ ตัวนี้มีสัญญาณเตือนจุดอับให้กับลูกค้านะคะ กรณีลูกค้าต้องการการแซงนะคะ ถ้ามีรถด้านข้างนะคะ สัญญาณจะกระพริบเป็นสีส้มอยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 861,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวหลังคาดำนะคะ รวมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้าตัว Yaris Cross 1.5 คันนี้นะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ พร้อมกับไฟเบรก ดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ให้กับด้านหลังนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวสัญลักษณ์คำว่า Yaris Cross เป็นตัว อะคริลิกสี โครเมียมนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ท้ายของเขานะคะจะเปิด เป็นแบบ manual นะคะ ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้เป็น kick sensor นะคะ แล้วก็มีม่านกั้นสัมภาระด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าใส่สัมภาระของมีค่าไว้ด้านหลังเวลาไปจอดนะคะ จะป้องกันไม่ให้คนภายนอกเห็นของด้านในของเรานะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอพร้อมกับเส้นกะระยะนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ ว่าภายในคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นแบบจอสีนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้สตาร์ทนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ตรงกลางรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี Wireless Charger แบบไร้สายมาให้กับลูกค้านะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วให้ มีที่พนักพิงแขนให้นะคะ ภายในจะหรูมากเลยนะคะสำหรับราคา 861,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ จับจองเป็นเจ้าของ Yaris Cross คันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญพิเศษให้กับลูกค้านะคะ เป็นเงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ 25% นะคะ ผ่อน 48 เดือนลูกค้ารับดอกเบี้ยต่ำสุดไปเลยนะคะ 1.30% นะคะ จองวันนี้มีรถส่งให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มีรถขับทันปีใหม่แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจบคลิปฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ